เปิดงานเทศกาลเห็ดโคนอัญมณีของดีบ่อพลอยและงานกาชาดอำเภอบ่อพลอยครั้งที่ 23 อย่างยิ่งใหญ่ประจำปี 2567 เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2567 เวลา 19:39 น.ณ บริเวณศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปเทศบาลตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีได้จัดพิธีเปิดงานเทศกาลเห็ดโคนอัญมณีของดีบ่อพลอยและงานกาชาดอำเภอบ่อพลอยครั้งที่ 23 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 13 ตุลาคม 2567 อย่างเป็นทางการ โดยมีนายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน นายศักดา วิเชียรศิลป์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 4 จังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการสมาชิกเหล่ากาชาด ประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่เข้าร่วมงานอย่างคึกคัก โดยมีนายสุรสิทธิ์ จันอุทา นายอำเภอบ่อพลอย ได้กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ และนายชัยเชษฐ์ พัฒนพิชัย นายกเทศมนตรีตำบลบ่อพลอย กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งมีเป้าหมายในการส่งเสริมสินค้าท้องถิ่นและสร้างความสนุกสนานให้กับชุมชนภายในงานเทศกาลเห็ดโคนครั้งนี้ มีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจหลากหลายเพื่อสร้างความสนุกและความประทับใจ ให้แก่ผู้เข้าร่วมงานประกอบด้วย การแสดงศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น เป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมและประเพณีพื้นบ้านของชาวบ่อพลอย ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งการแสดงรำพื้นเมือง และการแสดงดนตรีที่สะท้อนถึงความงดงามของศิลปะท้องถิ่น พร้อมกับการแสดงจากนักแสดงในท้องถิ่น และกลุ่มเยาวชน การแสดงจากนักร้องอาชีพ นักร้องมืออาชีพชื่อดังมาร่วมสร้างสีสันภายในงาน โดยจะมีการแสดงดนตรีจากศิลปินชื่อดังหลากหลายแนวเพลงที่เรียกเสียงกรี๊ดจากผู้ชมและสร้างบรรยากาศสนุกสนานให้กับงาน การประกวดเห็ดโคนยักษ์ไฮไลท์ของงานคือการประกวดเห็ดโคนยักษ์ ซึ่งเป็นเห็ดที่ขึ้นชื่อของอำเภอบ่อพลอย โดยมีการนำเห็ดโคนขนาดใหญ่จากเกษตรกรในพื้นที่ มาจัดแสดงและประกวดกันอย่างเข้มข้น ผู้ที่นำเห็ดโคนที่ใหญ่ที่สุดและคุณภาพดีที่สุดจะได้รับรางวัลเกียรติยศ การประกวดธิดาพลอย อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจคือการประกวดธิดาพลอย ซึ่งเปิดโอกาสให้สาวงามจากทุกๆสารทิศได้มาประชันความงามและความสามารถ โดยผู้ที่ได้รับรางวัลธิดาพลอยจะถือเป็นตัวแทนความงามของชาวบ่อพลอย การจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปภายในงาน ยังมีการจัดซุ้มจำหน่ายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์จากชุมชน ที่นำเสนอสินค้าคุณภาพดี ทั้งอาหารเครื่องใช้และของที่ระลึก โดยสินค้าที่นำมาจำหน่ายมีความหลากหลายและสะท้อนถึงฝีมือของชาวบ้านในท้องถิ่น สวนสนุกและมหรสพชมฟรี นอกจากนี้ยังมีสวนสนุกและเครื่องเล่นสำหรับเด็กและครอบครัว ที่มาร่วมงานพร้อมด้วยมหรสพหลากหลายชนิด เปิดให้ชมฟรีสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานเป็นกันเองให้กับผู้มาร่วมงานทุกเพศทุกวัย ทั้งนี้การจัดงานเทศกาลเห็ดโคน อัญมณีของดีบ่อพลอย และงานกาชาดครั้งนี้ ไม่เพียงเป็นการเฉลิมฉลองทรัพยากรธรรมชาติและวัฒนธรรมท้องถิ่น แต่ยังเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนและการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอบ่อพลอย ให้เติบโตอย่างยั่งยืน งานเทศกาลเห็ดโคนจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-13 ตุลาคมนี้ โดยมีผู้คนจากทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัดเข้าร่วมงานอย่างล้นหลาม นายชัยเชษฐ์ พัฒนพิชัย นายกเทศมนตรีตำบลบ่อพลอย กล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชนท้องถิ่น ผ่านการจำหน่ายสินค้าโอท็อปและการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยว ได้เข้ามาเยี่ยมชมและเลือกซื้อสินค้าคุณภาพดีจากพื้นที่อำเภอบ่อพลอย นอกจากนี้งานกาชาดยังเป็นโอกาสสำคัญในการระดมทุนเพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนกิจกรรมทางสังคม ที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน นายสุรสิทธิ์ จันอุทา นายอำเภอบ่อพลอยกล่าวย้ำถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน ในการร่วมมือการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่น และสร้างความภูมิใจในวัฒนธรรมของชาวบ่อพลอยอีกด้วย
กาชาด
โอ้สวยงามเลยนะครับนี้นะครับพิธีเปิดงานเทศกาลเห็ดโคนอัญมณีของนะครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านสสศักดาวิเชียรศิลป์ในพิธีเปิดงานเทศกาลเห็ดโคนอัญมณี
นะคะบันไดด้านขวามือจะไม่มีนะคะ
โคนอัญมณีของดีอำเภอบ่อพลอยก็เกิดขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ 2567 ถึงวันที่
13กันนะคะกับมหกรรมคาราวานสินค้าของดีเราค่ะ
เดี๋ยว ลำดับเห็ดโคน
เมนูผัดเห็ดโคนค่ะ เดี๋ยวให้สื่อมวลชนได้เตรียมตัวถ่ายภาพอัญมณีของดีบ่อพลอยด้วยค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
โอ้โหอัญมณีของดีบ่อพลอยนะครับ รอบนะครับ
ลำต้นอวบใหญ่น่าทานมากเลยค่ะ
ตอนนี้ วงดนตรีเห็ดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะ
ค่ะ
เตรียมแล้วนะครับ ตอนนี้เตรียมกระเทียมแล้ว
กำลังแล้ว
ท่านก็จะนำเมนูผัดเห็ดของท่านไปนั่งรับประทานอาหารที่ยังโต๊ะรับรองของท่าน
ใช่ค่ะ ทำเองทาน
นะครับ จะลองเมนูนี้ก็ได้นะครับ ท่านนายสุรสิทธิ์บอกว่าเดี๋ยวลองทำดู
ดูจาก ก่อนนะคะเดี๋ยวผมจะให้เกียรติทำให้เราทานเลยนะคะ
นะครับ ท่านรองผู้ว่าก่อนนะครับเมนูแรกนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีท่านนายอำเภอสุรสิทธิ์จันทุทาท่านยืนอยู่ด้านหลังเลยเตรียมยกเสร็จแล้วเตรียม
ปลัดจังหวัดด้วยยืนอยู่ด้านหลัง เตียธนาพิชัยด้วยนะคะที่อยู่ด้านหลังท่านประธานของเราค่ะ
นะครับแล้วก็ท่าน ปลัดอาวุโสท่านปชวโรจน์นะครับ
ค่ะ
ว่าที่นายอำเภอคนใหม่งานเทศกาลเห็ดโคนอัญมณีของดีบ่อพลอยแล้วและงานกาชาดอำเภอบ่อพลอยครับเราจะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 13 ตุลาคมนะครับด้านหน้าก็จะมีกาชาดอำเภอบ่อพลอย
ใช่แล้วค่ะ มีเวทีกิ่งกาชาดอำเภอบ่อพลอยมีการตักไข่มัจฉาพาโชคนะคะ
มัจฉาพาโชคแล้วก็มี
ค่ะ ทางเข้าเนี่ยค่ะท่านอาจารย์นะคะ
ด้านหน้าเลยนะครับก็ ท่านที่เพิ่งมาครั้งแรกก็เรียนเชิญนะครับไปดูของดีอำเภอบ่อพลอยเราเยอะคนใจดีน่ารักแล้วนะครับยังมีของดีอำเภอพลอยเรามากมายนะครับ
ใช่ค่ะ ของดีให้เราได้เลือกชมเลือกดูด้วยนะคะ
ตอนนี้เมนูท่านสื่อมวลชนได้
ถ่ายภาพอยู่นะคะ
ถ่ายภาพนะครับนี่คือเห็ดเก้นะครับและของอำเภอบ่อพลอยเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเห็ดโคนชุดนี้ที่อำเภอบ่อพลอยนะครับ
ของ ช่วงนี้ฝนตกแล้วค่ะอาจารย์น่าจะออกเยอะอยู่นะคะ
ตอนนี้ ท่านสส โอ้โหป้อน
อ๋อ
ท่านรองผู้ว่าแล้ว
ท่านสสศักดาป้อนเองเลยนะคะป้อนให้ท่านประธานของเรานะคะ
นะครับ เห็ดนี้มีตำนานนะครับเราจะมีถนนสี่เลน
รายการนี้
ไปนู่นเลยยันนครสวรรค์เชียงใหม่เลยนะครับโคนยำเห็ดโคนเห็ดไข่เจียวเห็ดโคน
ใช่ต้มยำเห็ดเค็ม เห็ดไข่เจียวเห็ดโคนด้วยนะคะ
เห็ดเปรี้ยว